D J Khaled. I like me better when I'm with you.
สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน วันนี้เจอกันกับครูขวัญในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูขวัญจะมาสอนในเรื่องของการบวกจำนวนนับหลายหลักที่ไม่มีตัวทดง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการบวก ครูขวัญขอทบทวนเรื่องของค่าประจำหลักกันก่อนนะคะ ค่าประจำหลักเด็กๆคะเราเรียนมาแล้วตั้งแต่บทที่หนึ่ง ไม่ทราบว่าเด็กๆจะยังจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูตัวแรกหลักแรกเลยนะคะ ค่าประจำหลักของหลักหน่วยไหนใครยังจำได้ว่าค่าประจำหลักของหลักหน่วยคืออะไร หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่าประจำหลักของหลักสิบคือ สิบ ค่าประจำหลักของหลักร้อยคือ หนึ่งร้อย ค่าประจำหลักของหลักพันคือ หนึ่งพัน นะคะ ค่าประจำหลักของหลักหมื่นคือ หนึ่งหมื่น ค่าประจำหลักของหลักแสนคือ หนึ่งแสน ค่าประจำหลักของหลักล้านคือ หนึ่งล้าน และค่าประจำหลักของหลักสิบล้านคืออะไรเอ่ย สิบล้านนั่นเองถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่าประจำหลักของหลักร้อยล้านล่ะคะ คือ หนึ่งร้อยล้านนั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่าประจำหลักของหลักพันล้านก็คือ หนึ่งพัน ล้านนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆจำได้แม่นใช่ไหมล่ะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าค่าเลขโดดจำนวนใดก็ตาม ไปอยู่หลักไหนจะมีค่าเท่านั้น อย่างเช่น สอง อยู่หลักหมื่น สอง ก็จะมีค่าเป็น สองหมื่น เจ็ด อยู่หลักหมื่น เจ็ด ก็จะมีค่าเป็น เจ็ดหมื่น หรือ ห้า อยู่หลักพันล้าน ห้า ก็จะมีค่าเป็น ห้าพัน ล้านนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของค่าประจำหลัก ต่อไปเราเข้าสู่ตัวอย่าง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันได้เลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบหก บวกด้วย สามแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆคะ การบวกก็คือการนำหลักเดียวกันมาบวกกันจะได้ผลลัพธ์นะคะ ดังนั้นการบวกเริ่มแรกเริ่มกันเลย เอาหลักเริ่มหลักบวกกับหลักหน่วยก่อน นำหลักเดียวกันบวกกันนะคะเด็กๆ หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยค่ะ หก หน่วยบวกหนึ่งหน่วยได้เท่ากับ เจ็ด เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป หกสิบ บวกหนึ่งสิบได้เท่ากับ เจ็ดสิบ โอเคค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปหลักร้อยค่ะ หลักร้อยคือ ห้าร้อย บวกกับ สองร้อย มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อย นั่นเองนะคะ ต่อไปหลักต่อไปคือหลักพันนะคะ หลักพันคือ สามพัน บวกกับ สองพัน มีค่าเป็น ห้าพัน เราก็ใส่ห้าไว้ที่หลักพันนะคะ ต่อไปหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นคือ สองหมื่น บวกกับ สี่หมื่น มีค่าเป็น หกหมื่น นั่นเองนะคะ ใส่เลขหกที่หลักหมื่น โอเค ถูกต้องนะคะ ต่อไปหลักสุดท้ายที่เราจะนำเลขโดดมาบวกกันคือหลักแสน คือ หนึ่งแสน บวกกับ สามแสน นั่นเองนะคะ หนึ่งแสน บวก สามแสน ได้เท่ากับ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ สี่แสน เราจะใส่เลขสี่ไว้ที่หลักแสนนะคะ เราก็ได้คำตอบมาแล้วคือ สี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะ ทีนี้ เอ๊ะ ทำยังไงนะ เราถึงจะรู้ว่าผลบวกที่เราหามาได้ มันจะถูกต้อง เราจะต้องทำไงเด็กๆคนไหนจำได้บ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เราก็จะต้องตรวจคำตอบนะคะ การตรวจคำตอบเราจะใช้ วิธีการสลับที่ของการบวกเข้ามาช่วยนะคะ สลับที่ของการบวกเข้ามาช่วย อย่างเช่น เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราจะตรวจคำตอบ เราเอาคำตอบที่ได้ มาลบ กับตัวบวกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น สี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบด้วย สามแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด จะต้องเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเราตรวจคำตอบแบบนี้เสร็จแล้วสังเกตว่า มันมีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อเรานำมาตรวจคำตอบนั่นสำหรับตัวอย่างข้อที่สองนะคะ หนึ่งล้านสองแสนสี่พันห้าร้อยหกสิบห้า บวกกับ สองล้านหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราจะมาคิดพร้อมกันนะคะเด็กๆคะ เราจะทำเหมือนเดิมเหมือนตัวอย่างข้อที่หนึ่งคือการบวกเราจะต้องนำหลักเดียวกันมาบวกกันนะคะ หลักแรกเลยหลักหน่วยค่ะ ห้าหน่วยบวกสองหน่วยคือเจ็ด เราเติมเลขเจ็ดไว้ที่หลักหน่วย โอเคนะคะ ต่อไปหลักสิบค่ะ หกสิบ บวกสามสิบ ได้เท่ากับ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ เราใส่เลขเก้าไว้ที่หลักสิบ โอเค ต่อไปหลักต่อไปค่ะ หลักร้อย หลักร้อยคือ ห้าร้อย บวกสองร้อย ได้เท่ากับ เจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ เราจะใส่เลขเจ็ดไว้ที่ หลักร้อย ต่อไปหลักพันค่ะ สี่พัน บวก สองพัน ได้เท่ากับ หกพัน ได้เท่ากับ หกพัน จากนั้นเราใส่เลขหกไว้ที่หลักพันนะคะ หลักต่อไปหลักหมื่นค่ะ ศูนย์หมื่นบวกกับ หนึ่งหมื่น ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น ดังนั้นเราจะใส่เลขหนึ่งนะคะ เติมเลขหนึ่งไว้ที่หลักหมื่นนั่นเอง ต่อไปหลักแสน สองแสนบวกกับศูนย์ ได้เท่ากับ สองแสน นั่นเองนะคะ เราก็ใส่เลขสองไว้ที่หลักแสน และต่อไปค่ะ หลักสุดท้าย หนึ่งล้านบวกสองล้าน ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ หนึ่งล้านบวกสองล้านได้เท่ากับ สามล้าน เราจะใส่เลขสามไว้ที่หลักล้าน ได้คำตอบแล้วค่ะ คือ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เฮ้ย ทำยังไงนะ เราถึงจะทราบว่าคำตอบที่เราหามาได้นี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆคะ ตรวจคำตอบนั่นเองนะคะ การตรวจคำตอบเราก็ใช้สมบัติการบวกเข้ามาช่วยนะคะ โดยนำตัวตั้งนะคะ เอ้ย ขอโทษนะคะเด็กๆ นำผลบวกมาลบกับตัวบวก ก็จะได้เท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ จากตัวอย่างนี้ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบด้วยตัวบวกค่ะ สองล้านหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสอง ได้เท่ากับ เก่งมากค่ะ หนึ่งล้านสองแสนสี่พันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ สังเกตว่าเมื่อเราตรวจคำตอบเสร็จแล้ว ผลลบเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าเราหาคำตอบได้ถูกต้อง เมื่อเราตรวจคำตอบได้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันสำหรับใบงานที่ครูขวัญแจกไปนะคะ เรื่องของการบวกไม่มีการทด ครูขวัญฝากเด็กๆนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าไม่เข้าใจให้ถามคุณครูได้นะคะ ในกลุ่มได้เลยนะคะ ทีนี้ครูขวัญฝากนะลูก ตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวถึงวันส่งให้เด็กๆส่งได้ตามเวลานะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขวัญก็มี เรื่องของการบวกมานำเสนอกับมาสอนนักเรียน เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ